สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนหน่อยครับหลังจากออกมาขู่แฉคุณทักษิณครับเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นเบื้องสูงเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขายังพูดไม่หยุดเลยนะเขาไลฟ์สดคุณพยัคฆ์น้อยได้ฟังไหมว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ได้ฟังแปลไม่ออก แต่ว่าก็อ่านจากโลกโซเชียลนี่แหละ โลกออนไลน์นี่แหละ ข่าวสำนักข่าวต่างๆที่เขาเอามาเผยแพร่นี่แหละครับ
ครับ
ผมก็ได้ ผมก็ได้อ่านก่อนที่จะเข้าเข้ารายการกับนี่แหละครับ
อืม
ก็ได้อ่านผ่านๆนะครับ จาก ของอะไรอ่ะสำนักข่าวต่างๆที่ลงกันนะฮะของบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ก็ได้อ่านได้ดูบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าฟังเนี่ยไม่ได้ฟังหรอกเพราะ ฟังไม่รู้เรื่องภาษาเขมรเราไม่รู้ภาษาเขมรนะครับ ก็ดูข่าวจากบ้านเรานี่แหละครับ ดูข่าวสำนักข่าวอะไรต่างๆบ้านเรานี่แหละครับ
อืม
ก็เข้าใจสภาพดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเห็นเขามาพาดพิงนายกเรื่องหมิ่นสถาบงสถาบัน มันมีน้ำหนักเพียงพอในการจะมาขย่มรัฐบาลไหมครับ
ก็แล้วแต่คนไทยนะครับ ผมว่าวันนี้แล้วแต่คนในประเทศไทยดีกว่านะครับผมว่าวันนี้ ตกลงเขาไม่ไม่ได้พูดเรื่องเขตแดนเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่
นะเออเขาไม่ได้พูดเรื่องเขตแดนเลยนะ นะครับ คือคือปัญหาเขตแดนจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะเก่งอย่างที่ผมบอกอะนะครับคือให้รบกันให้ตายเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยนะตรงไหนที่มันไม่มีหลักเขตชัดเจนเนี่ยนะ มันก็กลับไปจุดเดิมอะนะครับเมื่อไม่มีหลักเขตเนี่ยมีแต่ แผนที่คนละฉบับนะครับต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางไปง่ายๆ นะครับผมเกิดทันนะเกิดทันเหตุการณ์ใหญ่ๆที่มันแย่งพื้นที่กันเนี่ย อ่าอย่างอย่างสงครามบ้านร่มเกล้าอย่างเงี้ย นะเก่งนะ ไทยกับลาวที่อำเภอชาติการพิษณุโลกป่านนี้ผมว่าก็ก็ถอยออกมาคนละ เก้าสองเก้าหรือเป็นกิโลอ่ะถูกไหมนะครับรบกันใหญ่โตเลย นะครับปีห้าสี่ก็รบกันใหญ่โตกับไทยกับกัมพูชานี่แหละรบกันสามเดือนเนี่ยแถวศรีสะเกษแถวสุรินทร์เนี่ย ก็กลับไปจุดเดิมอ่ะ นะครับแล้ววันนี้มันอะไรล่ะวันนี้มันอะไรเขาเรียกร้องเรื่องเขตแดนไหม เอ่อไอ้สมเด็จฮุนเซนหรือว่าหัวหน้า แก๊งสแกมเมอร์เนี่ย
ครับ
นะครับผมเรียกอย่างนี้กันแล้วกันว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์หัวหน้าคอลเซ็นเตอร์
หัวหน้าใหญ่อะนะ
เออหัวหน้าใหญ่ผมเรียกหัวหน้าใหญ่แก๊งสแกมเมอร์กันแล้วกัน
<laughs>
เออ คือตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องเขตแดนเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ได้อยากได้แผ่นดินแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ไปอย่างนี้อ่ะผมบอกตรงๆนะว่าว่าฮุนเซนเนี่ยโดนเตะชามข้าวกันแล้วกัน
อืม อ่า
นะจะชามข้าวคนชามข้าวหมาอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าผมพูดอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับจะเตะชามข้าวคนหรือจะโดนเตะชามข้าวหมาก็คิดเอาเองกันแล้วกัน
อืม
นะครับคือก็วันนี้คุณไม่ได้เรียกร้องเรื่องเรื่องอาณาเขตเขตแดนแล้วเนี่ย ให้เรียกร้องยังไงให้รบกันยังไงมันก็กลับไปอยู่จุดเดิมนั่นแหละช่องบกเนี่ยเก่ง
ครับ
นะครับ พื้นที่อ้างสิทธิ์ยังไงเนี่ยรบกันยังไงเดี๋ยวก็กลับไปอยู่จุดเดิมนั่นแหละไม่ต้องเสียเวลารบหรอกแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนี่ยคุณเสียประโยชน์ตรงนี้ไอ้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยไอ้ call center เนี่ย นะครับผมอ่านข้อมูลเนี่ยผมปริ้นข้อมูลมาดูนะเขาบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนี่ยนะ ข้อมูลจาก Amnesty International นะ รวมกับข้อมูลของ Reuters และ Time นะ The Time นะ เขาระบุว่าธุรกิจสแกมเมอร์ธุรกิจ call center call center เนี่ย ชายแดนกัมพูชาที่ติดกับประเทศไทยเนี่ย ปีหนึ่งมันมีมูลค่าขนาดรู้ไหมเก่ง
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีกัมพูชา
อืม ครับ
ถ้าตีเป็นมูลค่านะไอ้สแกมเมอร์กับ call center เนี่ย ประมาณ สี่แสนถึง หกแสนล้านบาทไทยต่อปี
ครับ
มันคือมันคือมันประมาณสัก เกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ จี ดี พี ของกัมพูชา
อืม
นะครับไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเรื่อง call center เนี่ยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย นะครับฮุนเซนถามว่าไม่รู้เหรอว่าให้รบกันให้ตายแผ่นดินคุณก็ไม่ได้ไปสักสักตารางนิ้วนึงอ่ะเขาไม่รู้เหรอเก่ง นะครับปีห้าสิบเนี่ย เขารบกันสมัยคุณอภิสิทธิ์ รบกันสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นผบ.ทบ.เนี่ยรบยิงกันสามเดือนเนี่ย ก็ได้ไปสักตารางนิ้วหนึ่งไหม ผมถามแค่นี้ เออใครได้สักตารางนิ้วหนึ่งไหมเขตแดนเนี่ยแล้วจะมารบกันอีกทำไมเนี่ย ก็มีประเด็นนี้แหละนะครับ คือคือคือไอ้ปัญหาสแกมเมอร์ปัญหาไอ้อะไรอะ call center เนี่ย มันมีมากี่ปีแล้วล่ะคุณคิดว่าเพิ่งมีเหรอ
อืม
ไอ้ตึกตึกยี่สิบแปดชั้นเนี่ยในฝั่งปอยเปตที่คุณโดนแฉเนี่ยมันสร้างวันเดียวเสร็จเหรอ จำได้ไหม
อืม
มีคนแฉเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยไอ้ตึกศูนย์บัญชาการใหญ่ของไอ้ call center สแกมเมอร์มันคือตึกยี่สิบแปดชั้น
ครับ
เอ้ยโทษทีตึกยี่สิบห้าชั้น
ครับ
ไม่ใช่ยี่สิบแปด ตึกยี่สิบห้าชั้นที่ฝั่งปอยเปตคือ ศูนย์บัญชาการ call center สแกมเมอร์ คุณถูกแฉเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย นะครับฝั่งพม่าก็โดนแฉ นะครับมีวดีอะไรตรงนั้นเนี่ย นะครับ ไอ้ฝั่งปอยเปตนี่ก็โดนนะครับตึกยี่สิบห้าชั้นเขาขู่ว่าจะถอดเตรียมถอดสัญชาติไทยด้วยนะครับ เขาพูดมันตั้งแต่โน่นแล้วปลายเดือนธันวาปีหกเจ็ดโน่นแล้ว นะครับแล้วถามว่าไอ้ตึกยี่สิบห้าชั้นเนี่ยมันสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะนะครับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะกี่ปีมาแล้วผมถามแค่นี้เอาแค่นี้
อืม
มันเพิ่งมามีสมัยนี้ไหม ปีสองปีนี่ไหมไม่ใช่หรอก ก็มันเป็นธุรกิจของธุรกิจมืดหลอกลวงคนไทยเนี่ยกระเป๋าเอาตังกระเป๋าคนไทยไปแต่นี่รัฐบาลก็จะปราบจริงจังเนี่ย นะ และเนี่ยไอ้คลิปที่คุณพูดกับนายกแพทองธารเนี่ยก็มีเรื่องเดียวเรื่องเรื่องด่าน
อืม
ถูกไหมล่ะ
ครับ
เรื่องเรื่องปิดด่าน ปิดด่านเนี่ยมันกระทบหมดอะถูกไหมล่ะ หนึ่งก็คือไอ้ไอ้ call center นี่แหละใครจะไปทำงานฝั่งโน้นเนี่ยเขาตรวจเข้มไงว่าเฮ้ยคุณทำงานอะไรแน่เนี่ย ต้องมีบัตรมีใบพนักงานเนี่ยทหารเขาเอาขนาดนั้นเนี่ยถูกไหมล่ะ นะครับคุณปิดด่านเนี่ยกระทบ ปิดด่านกระทบ call center กระทบบ่อน คาสิโน นะครับและตอนนี้เขายิ่งห้ามน้ำมันไปอีกคุณใช้น้ำมันแพงอ่ะพูดตรงๆอ่ะ นะครับ
อืม
คุณใช้น้ำมันแพงเพราะบ้านคุณไม่มีไม่มีอะไรอ่ะไม่มีโรงกลั่นเก่ง เราพูดกันไปแล้วไงบ้านคุณน่ะไม่มีโรงกลั่นกัมพูชาไม่มีโรงกลั่นน้ำมัน
ครับ
คุณเอาจากไทยเนี่ยคุณใช้น้ำมันไม่แพงแต่ว่า คุณอาหารการว่าเฮ้ยไม่ใช้น้ำมันไทยก็ได้ไม่ใช้ก๊าซไทยก็ได้ก็ได้แต่คุณใช้ของแพงขึ้นน่ะเอางี้ดีกว่า เพราะบ้านคุณไม่มีโรงกลั่นไง นะครับ ก็มันมีเรื่องเดียวนี่แหละไปเตะชามข้าวคุณ
อืม
นะครับไปเตะชามข้าวคุณ เรื่องอื่นก็เป็นสีสันไปผมไม่ได้อะไรหรอกก็ว่ากันไปเถอะนะครับก็ใครจะเล่นข่าวอะไรก็ก็ว่ากันไปผมก็อ่านอ่านข่าวที่สื่อบ้านเราเสนอนี่แหละก็ไม่เป็นไรหรอกก็ว่ากันไป ในกระบวนการบ้านเราก็ว่ากันไปนะเก่ง
ครับ
นะครับในกระบวนการอะไรต่างๆในบ้านเราเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรกับฮุนเซนเท่าไหร่ นะครับเขาก็ว่ากันไปเขาจะเสียมจะยุอะไรตกลงตอนนี้มันไม่ได้มีเรื่องเรื่องเขตแดนเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ยมาเสียมอะไรเนี่ยตรงนี้ นะครับเขาจะโยงไปถึงใครก็ก็ช่างเขาอะนะผมว่าแล้วแต่ แต่ละคนจะคิดเอาเองนะใครจะสดับตับฟังยังไงเนี่ยนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ คุณเสียประโยชน์ไง
อืม
นะครับเสียประโยชน์เรื่องเรื่องที่รัฐบาลเรื่องที่ทหารเขาปิดด่านไง นะครับเขาปิดด่านคนมันไปบ่อนลำบากคนมันไปทำงานในแก๊งไอ้ call center สแกมเมอร์ลำบากขึ้นน่ะ นะครับตึกยี่สิบห้าชั้นตอนนี้ที่ปอยเปตมันอาจจะล้างก็ได้ นะครับวันๆเงินเท่าไหร่ละดูดเงินไปจากคนไทยเท่าไหร่นะครับแล้วที่ผ่านมาคุณปล่อยปละละเลยเนี่ย นะครับคุณคุณคุณเสี่ยมคุณชมผู้บริหารประเทศไทยบางคน ก็แปดเก้าปีเขาทำอะไรหรือเปล่าแล้วมันถึงปัญหามันถึงบานปลายมาณปัจจุบันเนี่ยผมถามแค่นี้
ก็ไม่ไม่ไปไปไปเตะชามข้าวเขาไง
เออก็ผมถามว่า ฮุนเซนจำไม่ได้เหรอปีห้าสี่ก็รบกับพลเอกประยุทธ์อยู่อ่ะ
ครับ
คุณคุณจำไม่ได้เหรอ เออปีห้าสี่ก็รบสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์อ่ะ รบกับสมัยที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเป็นผบทบอ่ะคุณยิงกันตั้งสิบสามเดือนสี่เดือนน่ะยิงกันด้วยปืนใหญ่ยิงกันจรวดต่างฝ่ายต่างยิงกันรบกันสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ได้ที่ดินเข้ามาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งอ่ะ สองประเทศเนี่ยก็อยู่เท่าเดิมแหละเก่งเข้าใจไหม
อืม
ไปอยู่จุดเดิม วันนี้ถ้ายิงกันอีกมันก็ไปอยู่จุดเดิมมาแหละ ของใครของมันไอ้ของที่มันมีปัญหาก็อย่าไปยุ่งก็แค่นั้นเอง แต่ว่าวันนี้วันนี้ชามข้าวคุณใหญ่ไงที่ผมบอกอ่ะ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยไอ้สแกมเมอร์ไอ้ไอ้ call center เนี่ย นะครับไม่ต้องพูดถึงไอ้ไอ้ entertainment หรอกมันอีกอีกนานไง
ครับ
นะครับแต่วันนี้มันได้เงินรายวันไงเก่งเงินรายวันเนี่ยมันหายไปจากกระเป๋าไง นะครับแล้วเราไม่รู้อีกไอ้ไอ้น้ำมันที่ไปส่งไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาเก็บภาษีน้ำมันกันยังไงบ้านเขาอ่ะ เขาใช้น้ำมันบ้านเราเป็นส่วนใหญ่ไง นะครับวันนี้คุณจะไปใช้น้ำมันที่ไหนผมถามแค่นี้ ใช้จากที่ไหนเวียดนามก็ไม่พอคุณต้องสั่งโน่นเนี่ยผมว่าต้องสั่งจากสิงคโปร์อ่ะ
อืม
นะ ก็เดินทางกี่วันเนี่ยน้ำมันจากสิงคโปร์กว่าจะมาถึงเขมรนะคุณใช้ของแพงอีกอ่ะ
อ่าใช่
ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าหาเรื่องไง คนกัมพูชาเนี่ยมาทำงานบ้านเราเนี่ยโทษทีนะเราถ้อยทีถ้อยอาศัยเขาพึ่งพาอาศัยกันนะครับขาดคนแรงงานกัมพูชาภาคก่อสร้างภาคธุรกิจเราก็อยู่ลำบากนะ ต้องบอกคนกัมพูชาวันนี้นะว่าผู้นำของคุณอดีตผู้นำของคุณหาเรื่องเอง ผมก็พูดอย่างเงี้ยผมไม่รู้ไม่รู้ว่าผมเสี่ยมหรือเปล่านะแต่บอกว่าผู้นำของคุณเนี่ยมันหาเรื่องเองหาเรื่องให้พวกคุณเดือดร้อน
ครับ
คุณมาอยู่บ้านเราเนี่ยสบายๆถูกไหม สบายๆไหมเก่ง
ครับ
เราเราก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเราก็ขาดแรงงานกัมพูชาภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างภาคเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยเราเดือดร้อนนะเก่งนะเราไม่มีคนทำงาน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันไง นะครับแล้วไปฟังคนกัมพูชาเขาพูดมาอยู่เมืองไทยเนี่ยสบายดีส่งเงินกลับบ้าน ถูกไหมแล้วกลับไปบ้านไปทำอะไรทำไรไถนา ก็ต้องโทษผู้นำคุณน่ะหาเรื่องอ่ะ ทำให้เสียบรรยากาศ นะครับ ผมเนี่ยไม่ผมไม่อยากให้คุณอะไรนะไปเชื่อมันว่าอะไรนะมาทวงบุญคงบุญคุณใครก็ตามเนี่ย นี่ถ้าย้อนอดีตนะ เราเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยมามากแล้วเก่ง
ครับ
นะครับมามากแล้วผมเนี่ยผมเนี่ยนะ เป็นเด็กแล้วก็โตทันนะผมเข้าไปศูนย์อพยพแถวแถวตาพระยาเนี่ยสองสามครั้งนะเก่งนะ
อืม ไปทำไมครับ
ก็ไปดูบรรยากาศในศูนย์อพยพไงไซต์ทงไซต์ทูเขาอีด่างอะผมเข้ามาหมดแล้ว
อ๋อ
นะ คุณคุณไม่ต้องมาทวงบุญคุณกับคนสองคนหรือครอบครัวหรือคนไทยคนใดคนหนึ่งหรอก คือคือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราช่วยเหลือเกื้อกูลทางด้าน มนุษยธรรมกันมาหลายสิบปีแล้วเก่ง นะ ผมผมถึงเฉยๆกับฮุนเซนไงเพราะผมเนี่ยผมผมเคยไปโน่นไซทูไซทูเขาอีด่างแล้วผมเข้ามาหมดแล้ว
ครับ
เป็นหมื่นเป็นแสนคนเป็นหลังๆเนี่ยผมเข้าไปหลังสุดเนี่ยเหลือสักประมาณเป็นพันคนแล้ว ปีสามสี่เนี่ยผมเข้าไปอีกที่ไซทูที่ตาพยานเนี่ยผู้อพยพเหลืออีกพันกว่าคนเก่งอันนั้นเขาทยอยกลับไปบ้างแล้วนะ ก็มากินมานอนบ้านเราเนี่ยเป็นเดือนเป็นปีอ่ะเราก็ไม่ได้ไปอะไรอ่ะเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นบุญคุณแต่ว่าคิดช่วยเหลือเป็นเพื่อนมนุษย์กันไง นะครับ
อืม
นะครับแล้วถามว่าฮุนเซนเนี่ย ข้ามศพคนอื่นมาขึ้นมามีอำนาจหรือเปล่าล่ะ นะครับข้ามศพเพื่อนข้ามอะไรมามาขึ้นมามีอำนาจถึงขนาดนี้หรือเปล่า นะครับอย่ามาเรียกบุญคุณเลยกับประเทศไทยเนี่ยผมบอกตรงนะผมมองภาพรวมประเทศไทยนะ
ครับ
นะครับถ้ามองถึงย้อนไป สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยคุณจะเห็นภาพชัดเจนว่าเราดูดูแลประเทศเพื่อนบ้านมากี่ประเทศเนี่ยไอ้ผู้อพยพอะไรต่างๆเนี่ย นะแล้วผมก็ได้ไปเห็นมากับตาตัวเองเนี่ยผมจำได้เลยผมไปไซทูไปเขาอีด่างเนี่ยตาพญาเนี่ยพวกที่เกิดไม่ทันหรอกสตางค์ก็เกิดไม่ทันเก่งก็ไม่รู้เรื่องหรอกโทษที
ครับ
เพราะอายุน้อยกว่าผมหน่อยไง
อืม
นะครับไม่รู้หรอกแต่ผมไปมาแล้วไงไอ้ไซทูเนี่ยกินนอนกันอยู่เป็นปี เราเราไม่เคย เอะปากทวงบุญคุณกับใครนะเราถือว่าเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนมนุษย์กันนะ คุณจะมาทวงบุญคุณกับใครอะผมถามแค่นี้ นะ เออคุณจะมาทวงบุญคุณกับใครผมก็ไม่รู้นะก็ก็ว่ากันไปของคุณเซนเนี่ยแต่ผมมองว่างานเนี้ย คุณ เราเนี่ยไปเตะชามข้าวคุณเซนก็แล้วกัน
ครับคราวนี้
ผมสรุปง่ายๆ
มาวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งคุณพยัคฆ์น้อยเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศเนี่ยมันดูเหมือนบังเอิญเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดเราย้อนนะฮุนเซนปล่อยคลิป
ครับ ครับ
แล้วก็ม็อบออกมาขย่มเดี๋ยวพรุ่งนี้ชุมนุมใหญ่แล้วแล้วก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวันที่หนึ่งกรกฎาคมมันเหมือนว่า
ครับ
มันจงใจวางไทม์ไลน์อย่างนี้ฮุนเซนเขาติดต่ออะไรกับฝั่งในประเทศเราหรือเปล่าครับ
ผมก็ไม่อยากมองร้ายไปขนาดนั้นผมมองเอาว่าจังหวะประจวบเหมาะของม็อบดีกว่า
อืม
นะครับเป็นเป็นช่วงเวลาจะประจวบเหมาะกันเองดีกว่านะครับผมไม่อยากไปมองว่ามันติดต่ออะไรวางแผนอะไรผมผมไม่ได้มองขนาดนั้นนะเก่งผมเชื่อว่าไม่ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราจะ เราจะโกรธจะเกลียดอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีเหตุผลแล้วก็ต้องคุยกันในบ้านเราก่อนนะ
ครับ
นะครับ เขาเรียกอะไรไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าอ่ะ นะมีปัญหาอะไรก็คุยกันในบ้านเราก่อน นะครับผมว่ามันเป็นเรื่องประจวบเหมาะมากกว่าเพราะเพราะไอ้เรื่องปิดด่านมันเพิ่งปิดกันไม่นานเนี่ยเก่ง
ครับ
ง่ายๆเนี่ยสิบแปดสิบเก้าหรือเปล่าไอ้วันไหนที่คลิปหลุดอ่ะ เดือนเดือนนี้เองอ่ะ
อืมใช่
ถูกไหมเพิ่งเพิ่งเขาเพิ่งปิดด่านทหารก็เพิ่งปิดด่านควบคุมเวลาเข้าออกเมื่อเดือนนี้เองเนี่ยต้นต้นเดือนนะผมจำวันไม่ได้นะ เขมรเพิ่งเดือดร้อนไอ้กัมพูชามันเพิ่งเดือดร้อนไม่กี่ ไม่กี่วันหรอกไม่ถึงเดือนหรอกมั้งเนี่ยต้นต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละที่ที่ทหารในกองกำลังสุรนารีกองกำลังบุรพาเขาควบคุมการเข้าออกของบริเวณด่านไง นะครับมันก็เดือดร้อนนั่นแหละมันก็เริ่มมาตอนนี้มันต้องเคี้ยวมาตอนนี้ กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากปิดด่านแล้วไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องดินแดนเลยอีกเลยอ่ะเก่ง นะ ก็ก็เนี่ยบอกว่า มีปัญหากับทักษิณเพราะว่านายกอ้าวนายกเขาไปทำอะไรล่ะก็ปิดด่านเนี่ยแค่นายกเขาก็ไม่ได้ไปด่าอะไรฮุนเซนเนี่ยเขาคุยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอาศัยด้วยซ้ำไปถูกไหมล่ะ
อืม
ก็ก็มีเรื่องเดียวหมายถึงว่านายกไม่สั่งให้ทหารเปิดด่านเหรอ เออ
ครับ
ก็ก็ก็นายกเขาไม่สั่งให้ทหารเปิดด่านหรือไงอ่ะก็ทหารเขาควบคุมปิดด่านแล้วอ่ะควบคุมเวลาเข้าออก ก็สถานการณ์มันเพิ่งคุณเซนมาถึงเพิ่งมาน็อตหลุดเนี่ยหลังจากโดนปิดด่านนี่แหละ
อืม
นะครับหลังจากโดนปิดด่านนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรก่อนนะนี่ก็ไม่เห็นหลังพอโดนปิดด่านแล้วก็ไม่เห็นพูดเรื่องชายดงชายแดนไม่เห็นพูดเรื่องจะเอาพื้นที่ทับซ้อนแถวช่องบกอีกนี่ไม่เห็นพูดถึงเลย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพูดถึงยังไงยิงกันยังไงยิงกันเป็นปีเป็นชาติมันก็กลับไปอยู่จุดเดิมเก่ง นะครับ ก็ไปศาลโลกได้ยังไงก็ไทยเขาไม่ยอมรับศาลโลก ร้อยกว่าประเทศเนี่ยเขาไม่ไม่ยอมรับศาลโลกอ่ะเก่ง นะครับไปฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้ไง นะครับไปศาลโลกฝ่ายเดียวศาลศาลโลกก็ไล่กลับมาอีกอ่ะให้ไปคุยกันเองมันมีมันมี เจ บี ซี มันมีอ่าคุยกันระดับทวิภาคีอยู่นะครับก็คุยระดับ ประเทศเพื่อนบ้านกันอยู่อ่ะ เจ บี ซี มันมีอยู่ไง แล้ว เจ บี ซี เนี่ยมันตั้งสมัยไหนโน่นสมัยคุณชวนโน่นนะ ปีสี่สามอ่ะ นะครับมี เอ็ม โอ ยู สี่สาม มี เจ บี ซี ตั้งแต่สมัยคุณชวนหลีกภัยโน่นแหละก็ทำไว้ดีไงประเทศเพื่อนบ้านมีปัญหาก็คุยกันก่อนไม่ใช่ไปลากไปที่อื่น ไปเป็นภาระของโลกเขาทำไมอ่ะปัญหาตรงเนี้ย โลกเขาไม่ได้สนใจเลยนะปัญหาไอ้พรมแดนไทยเขมรเนี่ยมันมันมันอย่างที่ผมพูดไปวันก่อนเนี่ยยิงกันแล้วมันไม่ได้ทำให้น้ำมันขึ้นราคาเลยเนี่ยตรงเนี้ย เขาไม่ได้เดือดร้อนเลยโลกเขาไม่ได้สนใจเลย นะเขาสนใจโน่นอิหร่านสนใจอิสราเอลมากกว่านะครับมีศึกสงครามแล้วเป็นปัญหาน้ำมันจะขึ้นเครื่องบินจะต้องบินอ้อม ตรงเนี้ย ยิงกันเครื่องบินต้องบินอ้อมไหมตรงเนี้ยผมถามแค่เนี้ย ต้องเสียเวลาบินอ้อมไหม
ครับ
เออน้ำมันจะขึ้นไหมปุ๋ยจะแพงไหมทองจะขึ้นไหม ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ใช่ภูมิศาสตร์ของโลกเลยผมบอกว่าเรื่องเขตแดนตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ได้สำคัญเลยกลายเป็นว่า นี่แหละเป็นเรื่องของของเรื่องของไอ้สแกมเมอร์เรื่องของ call center ซึ่งซึ่งคุณเดือดร้อนจากการปิดด่านเนี่ยแล้วคุณก็เอา มาแฉเขาหมดแล้วผมถึงบอกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยใครก็จะคบกัมพูชาตอนนี้ผู้นำกัมพูชาคนจากนี้ไปเนี่ยผมถามแค่นี้ ใครเขาจะคบ
เออ
อาเซียนอาเซียนจะคบไหมเนี่ยผมถามแค่นี้
ไม่ได้อะเดี๋ยวหันหลังมาเดี๋ยวหลังหลังเป็นรู
เออต้องต้องนี่จะคุยกันก่อนว่าเฮ้ยมึงอัดเทปกูเปล่าวะเนี่ย
โดนเสียบ
อัดอัดเทปกูหรือเปล่าเนี่ย ถูกปะล่ะมันเสียมารยาททางการทูตอย่างแรงไง มันเสียมารยาทการทูตอย่างแรงนะใครเขาจะคบคุณล่ะ นะครับเอาเถอะนายกแพทองธารจะอยู่หรือจะไปก็ก็ผมไม่ได้มีอำนาจไปตรงนั้นนะ ก็เป็นกระบวนการในบ้านเราไปไม่เกี่ยวหรอก นะครับนายกแพทองธารหลุดเดี๋ยวก็มีคนมาก็แค่นั้นแหละ เราเห็นจนเป็นเรื่องปกติแล้วเอาว่าผมมองเป็นเรื่องปกติและการเมืองไทยเนี่ย
อ่ะชินแล้วใช่ไหมนายกหลุดจากเก้าอี้น่ะชินแล้วนะ
การเป็น ฮะ เออมันชินแล้วผมชินแล้วนายกทำกับข้าวก็หลุดผมชินแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกเออนายกทำกับข้าวก็หลุด
ครับ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก เออไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับผมชินแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยจะเขาจะหลุดจะอยู่หรือจะไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรกับเขาหรอกนะครับแต่ผมถามว่าเฮ้ยมันมันควรจะต้องให้ความสำคัญให้ความสนใจกับฮุนเซนอะไรมากมายนะครับต้องให้ความสำคัญหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ขนาดนั้นเหรอสแกมเมอร์ไอ้คอลเซ็นเตอร์ขนาดนั้นเหรอ
อืม
นะครับ นะครับไอ้ตึกยี่แปดยี่ห้าชั้นนี่มันสร้างมาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันสร้างมาหลายปีแล้วนะรัฐบาลไหนอะนะครับก็อยู่ดีมีสุขนะครับ
ครับ
ทหารเจ้าหน้าที่ชายแดนก็อยู่ดีมีสุขกันไม่มีปัญหา นะครับก็ปีห้าสี่ก็รบกันใหญ่ นะครับก็ไม่อยากรบกันอีกตอนนี้มันมีเรื่องเนี่ยเรื่องไอ้ ธุรกิจของเขาเนี่ยธุรกิจ สีดำนี่แหละของเขานี่แหละมันมีปัญหานะครับรายได้หลักของเขาเนี่ยถ้าตรงนี้รายได้หลักของเขาหายไปเนี่ยเศรษฐกิจของเขาก็มีปัญหาเพราะมันเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชาเนี่ย นะครับนี่ผมฟังจากสื่อเนี่ยสองสามสำนักเนี่ยเขาเขาประเมินกันนะ นะครับวันๆที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีก่อนคนไทยโดนกันเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ผมว่ามันหายไปเยอะนะผม ผมว่า ไม่มี call center โทรมาหาผมหลายเดือนแล้วนะเก่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเนี่ยไม่ไม่ไม่มี call center โทรมาหาหลายเดือนแล้วนะเอาพูดตรงๆนะ เออผมว่าไม่มีเมื่อก่อนนั้นโอ้โหโทรวันหนึ่งผมว่าประมาณวันหนึ่งบางทีสองสายอ่ะ เออผมว่าตอนนี้ผมไม่มี call center โทรเข้ามาหาผมหลายเดือนแล้วนะ เออมันก็อย่างนี้แหละครับผม
อืมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังลุงฮุนเซนเนี่ยก็ยังไม่หยุดพูดนะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณพยัคฆ์น้อยเขามาแฉคุณทักษิณอีกไม่ได้ป่วยจริงแต่วันนั้นอ่ะที่ไปที่บ้านเนี่ยแค่หยิบเฝือกคอมาใส่ถ่ายรูปเป็น prop อ่ะอันนี้เขาอ้างเฉยๆแต่ว่าช่างเขาเขาจะปั่นยังไงก็ช่างเขาแต่ว่ามัน
ค่ะ
ครับ
ก็นำมาสู่ประเด็นถัดมาหลายคนก็เชื่อมโยงอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องชามข้าวฮุนเซนเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนของพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางคุณอนุทินเขาก็ออกมาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ วันก่อนคุณอนุทินก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ บอกว่าชนวนแตกหักกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องของเก้าอี้มหาดไทยค่ะ ก็คือเรื่องของคาสิโนแล้วก็พนันออนไลน์ คุณพยัคฆ์น้อยพอมีข้อมูล insight จากวงในไหมคะ
ผมไม่ไม่ไม่ถึงว่าไม่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับเรื่องไอ้คาสิโนกับพนันออนไลน์เนี่ยมันอยู่อีกไกลนะเก่งนะ
ครับ
พูดตรงๆนะ นะครับอย่างที่เราพูดกันเมื่อวานเนี่ยกฎหมาย entertainment มันจะผ่านหรือเปล่า มันจะผ่านหรือเปล่าคุณคิดว่าจะผ่านหรือผมส่วนตัวผมมองว่าไม่ผ่านเลย
อืม
นะครับแล้วกฎหมายผ่านในอีกกี่ปีมันจะเกิดไอ้ไอ้คาสิโนเนี่ย อีกกี่ปีมันจะเกิดคาสิโน นะครับอีกนาน ไม่ทันไม่ทันยุครัฐบาลนี้ก็แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าไม่ทันหรอกนะครับไม่ทันหรอก นะครับก็อาจจะเฉียวๆส่วนหนึ่งแต่ผมว่าไม่ใช่เป็นประเด็นที่เขาจะยึดมหาไทยหรอก นะครับประเด็นที่เขาจะยึดมหาไทยเนี่ยเพราะเพราะ เพราะเขารู้ว่าเนี่ยพรรคพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเอากระทรวงมหาดไทยเป็นฐาน สร้างเครือข่ายสร้างอำนาจไว้อีกยาวไกล
อืม
นะครับ นะครับ ผมได้ยินนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันจัดสรรโควต้าขนาดบางคนอะไรนะสส สสหนึ่งจังหวัดหนึ่งผู้ว่าสสหนึ่งจังหวัดหนึ่งปลัดอำเภอหนึ่งนายอำเภอ มันจะไปถึงขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะต้องไปถามคุณอนุทินนะว่าคุณทำกันไปขนาดนี้หรือเปล่า นะครับสร้างฐานบารมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในท้องถิ่นเนี่ย นะครับคราวที่แล้วนะครับก็อยู่สาธารณสุขเขาก็มองว่าคุณเนี่ยสร้างฐานบารมีของอสมไว้เต็มพืชไปหมดเลย
อ่าใช่
นะครับเขาก็มองคุณอยู่ตรงไหนกันเนี่ยคุณคุณสร้างอะไรกันไว้เนี่ย นะ สร้างระบบอะไรต่างๆกันไว้เนี่ยนะครับตอนอยู่สาธารณสุขเขาก็มองว่าอสมนี่โอ้โหมันมันยังไงล่ะ ไปไหนอสมมาต้อนรับเพียบเลย นะครับ นะครับสร้างฐานบารมีสร้างฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่มหาไทยก็นี่แหละเรื่องผู้ว่าเรื่องนายอำเภอลงไปถึงปลัดอำเภอ นะครับ ก็เยอะแยะไปหมด นะครับแล้วในอดีตที่ผ่านมาก็มีข้อกล่าวหาเยอะไม่เหรอเรื่องสอบในอำเภอเนี่ยผมถามแค่นี้ เออมีไหมล่ะได้ยินไหมล่ะมีข้อครหาเรื่องสอบเข้าในอำเภอ
ครับ
โรงเรียนในอำเภอ จำได้ไหมล่ะ กยุคสมัยกยุคสมัยใครก็ไปดูกันแล้วกันนะครับ
คุณคุณ
นะครับมันก็ไปถึงขนาดนั้นน่ะแล้วตอนนี้ก็ต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนเรื่องสวเนี่ย
อืม
นะครับต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนว่าว่าเรื่องสวเนี่ย คุณมีส่วนร่วมกันหรือเปล่า นะครับ คุณมีสสแล้ว ถ้าไปยุ่งกับสวด้วยเนี่ยเนี่ยผมถือว่าไม่ต่างอะไรกับการรัฐประหารนะ การล้มล้างการปกครองนะ นะครับคุณคุณมีเป็นพรรคการเมืองแล้วมีสสสอยู่แล้วในมืออยู่แล้วเนี่ยเป็นเป็นสภาล่างอยู่แล้วแล้วจะไปเอาคืบคานไปขยับไปแผ่บารมีไปถึงสภาบนคือสวด้วยอีกเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับรัฐประหารเลยนะเก่งนะ
ครับ
นะครับเรื่องเหล่านี้ต้องไปพิสูจน์กันในผมว่าถึงชั้นศาลนั่นแหละ นะครับไม่ได้กล่าวหานะแต่ว่า คุณต้องไปพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลนั่นแหละผมว่าต้องมีอีกหลายศาล อย่างน้อยเนี่ยศาลแผนกคดีเลือกตั้ง แล้วถ้าโชคดีก็ได้อาจจะได้ไปศาลอาญาอีกสามศาล
อืม
ถ้าเจอฟอกเงินเจออ้างยี่นะ
รอดีไออยู่นะตอนนี้
เออคือคือผมว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณได้ไปชี้แจงในศาลแน่ในสิ่งที่สังคมเขาสงสัยว่าว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีส่วนร่วมกับการหัวสวครั้งนี้หรือไม่เนี่ยสังคมเขาสงสัย ผมสงสัยมาตั้งนานแล้วสงสัยตั้งแต่ไอ้บุรีรัมย์มาได้สวสิบสี่คนมาแล้วเนี่ยอ่างทองได้สว หกคน สงสัยตั้งแต่คนขับรถของใครอ่ะพ่อนักการเมืองดังที่บุรีรัมย์ได้เป็นสวเนี่ย
ครับ
คนขับรถยังได้เป็นสวเลยอ่ะ ไม่ได้ดูถูกอาชีพกันนะ
อืม
ผมก็ลูกชาวบ้านลูกชาวนานะ พูดตรงๆนะแต่ควรหรือเปล่าล่ะ ควรหรือเปล่าที่คนขับรถจะไปล้วงถึงน่ะเอาคนขับรถบิดาใครมาเป็นสวเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีคนอื่นแล้วเหรอผมถามแค่นี้
อืม
เออเราไม่ได้ดูถูกอาชีพกันนะผมผมพูดนี่ ตอนหน้าอะไรก็แล้วแต่ผมก็ลูกชาวบ้านนะเก่งนะ
ครับ
นะครับผมไม่ได้ผมลูกชาวบ้านแท้ๆเลยนะเนี่ยลูกเกษตรกรเลยนะ นะครับแต่ว่าควรหรือเปล่าล่ะผมยังรู้สึกเออตัวเองไม่เหมาะว่าอย่าไปเป็นมาเลยบางอย่างเนี่ย นะ ตัวเองไม่เหมาะก็ไม่เหมาะนะครับให้คนที่เก่งให้คนที่ดีกว่าสนับสนุนคนอื่นดีกว่าไม่ใช่ไอ้คนขับรถพ่อมึงยังเอามาเป็นเลยมันอะไรเนี่ย เอาว่าต้องไปพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมกันแล้วกันแต่
อืม
ไอ้สิ่งที่อ้างมาเนี่ยว่าเอ้ยไม่สนองตอบนโยบาย พนันออนไลน์ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกมันยังอีกไกลอีกไกล ผมเชื่อแล้วนะว่าไม่ผ่านอ่ะเก่ง คุยเราคุยกันเมื่อวานผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่ผ่านหรอก
ครับ
พอพรบ entertainment แล้วไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเนี่ยเขาถือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาถือว่า ไอ้พรบ entertainment หรือคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ย เราเถียงกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ววะเนี่ยอันเนี้ยเขาเอาเข้าไปตัดสินในสภาไงเก่ง สังคมไทยเนี่ยให้สังคมไทยตัดสินว่าควรจะมีหรือไม่มี นะครับ ไอ้นักวิชาการอะไรต่างๆก็ทำศึกษาวิจัยผมเห็นมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาทำศึกษาวิจัยเรื่องนี้โชว์อีก
เออ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาโม้อีก เพราะ คุณจะเอาเข้าสภาก็ค้าน ไอ้นัก วิชาการที่มันหากินกับไอ้ไอ้เรื่องการวิจัยบ่อนการพนันธุรกิจสีเทาคุณไม่ต้องมาทำมาโม้อีกเอางี้ดีกว่า
อืม
เออเราเห็นไปเยอะแล้วไงไม่ต้องออกชื่อหรอกว่าใครชอบโม้ไอ้เรื่องธุรกิจสีเทาโอ้ยมันมีเงินเท่านั้นเท่านี้บ่อนค่านั้น การพนันเดี๋ยวนี้พนันออนไลน์คุณไม่ต้องมาศึกษาวิจัยมาโม้อีก นะครับวันนี้เขาจะเอาเข้าสภา นะครับถ้าเขาจะเอาเข้าสภาแล้วเออมันไปไม่ได้ก็จบ ก็แค่นั้นเนี่ยเอาสังคมไทยไม่เอาคาสิโนถูกกฎหมาย แต่อยากจะไปเล่นคาสิโนฝั่งปอยเปต เหรอ หรือเปล่า นะครับ ก็วันนี้บ่อนเสียประโยชน์แน่นอน นะครับไม่รู้กี่บ่อนชายแดนไปกันไม่ได้ไงใครได้ประโยชน์อ่ะ นะครับ บ่อนเสียประโยชน์แน่นอนครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณพยัคฆ์น้อยเดี๋ยวมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องศึกซักฟอกด้วยเหมือนว่าเขาจะหน้าแตกหรือเปล่านะ
ครับ
หาเสียงได้ไม่ครบแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายประชามติด้วยครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาคุยกันวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยนะ
ค่ะ